ฮะก็ยังไม่คุ้นกันเท่าไหร่นะครับก็คงอีกจักหน่อยก็สิคุ้นแน่นะครับ ฝากติดตามนางเอกของทางค่ายจอห์นนี่คนใหม่นะครับเพลงใหม่นะครับเด้อนะครับเร็วๆ
สวัสดีค่ะเอ้า ว่าเห็นพระเอก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอานี่พระเอกของเราใช่ไหมลดเสียงหน่อยค่ะ พระเอกด้วยค่ะเด้อ
พระเอกคนนี้วะครับ
ซื้ออย่างนะเราซื้ออย่างนะเป็นพระเอก
พี่เล่ครับ
ไปเลยครับ
พี่เล่ชื่อพี่เล่ใช่ไหมคะ
บักจอบครับ
บักจอบ
อ๋อเดี๋ยวขอเบื้องหน้านางเอกนะคะ
นางเอกอยู่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่น้องแอนนานะคะนางเอกของเรานะคะเอาพวกข้างหลังมาเฮ็ดหยังนั่นเซเว่นนั่น
ฮะ
เจ้าหมาหยังนั่น
มาเบิ่งผู้สาวครับ
เออมาเป็นบริการใช่ไหมเดี๋ยวเราขอเข้าไปข้างในหน่อยนะคะเดี๋ยวนะคะนี่คือพระเอกของเรานะคะเอาลงมาเปิดประตูให้พี่
ครับ อ๋อ
นี่มาดูนะคะมาดูนางเอกเต็มๆนะคะมาดูนางเอกของเราเต็มๆนะคะ ไหนมาดูซิเบิ่งซิเปิดก็ไม่เป็นไม่เคยมีรถตู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแอนนานะคะมาถึงกี่โมงคะ
มาถึงเมื่อคืนน่าจะเที่ยงคืนค่ะ
มาสองคนนี่บอกคะ
แมน มาสองคนค่ะ
โอ้ยสวยมากเลยม่อนเป็นไงบ้างม่อนความรู้สึก
ฮะ
เป็นไงเนี่ยบอกออก
รู้สึก รู้สึกตื่นเต้นครับ
<laughs> น้องแอนนานะคะมาเที่ยวอุบลนะคะเนาะเคยมาอุบลหรือยังคะ
ค่อยมาถ่ายงานอยู่รอบหนึ่งค่ะ มาถ่ายอันสุดแต่งงานแบบสุดแต่งงานไหนคะเจ้า
อ๋อเป็นนางแบบชุดแต่งงานนะคะน้องแอนนาสวยมากเลยเห็นได้ไหมอันเมื่อกี้เขาไปเบิ่งใน TikTok กับ Facebook
เขากำลังเปิด
ใครใจเย็น บอกใครคะให้ใจเย็น
บอกเขาใจเย็น อันนี้คือเท่าแก่โรงงานเม็ดมะขามคั่วเกลือเนี่ยกำลังจะเปิดใช่ใช่เนี่ย
อ๋อคนนี้เหรอคะ อ๋
เร็วๆนี้
อเร็วๆนี้นะคะ
ผมหาพรีเซนเตอร์อยู่ผมขอนางเอกผมอยากจับเซ็นสัญญาเลย
นี่เนี่ย
ทีมงานเขามีแต่สายจวดเลยค่ะเด้อแต่ว่าบอกกันดีๆอยู่ค่ะปกติอยู่ดอก
นะฮักค่ะนะฮัก
หนาฮักนะคะทีมงานทุกคนตื่นเต้นหลาย
ไอ้ ข้างหลังอะนาฮักเอ้ยนาฮักครับผม
ไผนาฮักไผนาฮัก
ข้างหลังครับนาฮัก ไอ้ผมนี่นา
ข้างในนะ
ข้างหน้านาฮัก
ฮัก
นี่น่ารักนะคะฝั่งนี้น่ารัก
อันนั้นนี่อย่างก็จอบบ่
อันนี้น่าฮัก
ครับผม
เอ้า
เทียม
เดี๋ยวจอบ พี่เด่น จอบก็จอบแล้วว่าเจอบักเสียมเข้าไปเมื่อนี่
ขุดอย่างเดียวใช่ไหมผักเสียมเนี่ยโอ้ยนะคะน้องๆกินข้าวกันหรือยังคะกินข้าวกันหรือยังนี่
เป็นตาหยาเลยละครับบอกเนี่ย
ยังค่ะ
โอ้ตั้งไว้แล้วไหมบอคะ มานั่นทางไก่เนี่ยเนาะกันดานหน่อยนึงนะคะทุกคนนั่งเครื่องมาหลอดจังสบาย
ขับมาชิวๆแวะเที่ยวแวะอย่างไปน้ำทางค่ะ
จ้าได้ค่ะได้ค่ะโอเคให้น้องเขานี่เด้อค่ะเด้อลิ้นเปิดประตูนั้นแล้วเดี๋ยวแอร์จะออกนะคะพี่สาธิตนั่งกับสาวเป็นไงบ้างพี่สาธิต นั่งกับสาวเป็นไงบ้างขอบคุณน้องแอนนาค่ะ เอาสิขึ้นรถแล้วบ่ เอาสิขึ้นรถมาสั่นมาเอาไอ้สาธิตนั่งใส่เนี่ย พี่สาธิตนั่งตรงไหนคะ อ๋อนั่งตรงนี้โอ้เดี๋ยวเลื่อนยังไงอะ เลื่อนยังไงนี่เดี๋ยวเด้อซักเลื่อนยังไงเดี๋ยว
ซุกครับซุกไป
อันไหนอะซุกยังไงเดี๋ยวแป๊บไปแล้วค่ะสาธิตขึ้นไปแล้วนะคะ พี่สาธิตนั่งตรงนี้แม่นบอกคะ อยากเป็นพระเอกอยู่บอกเพลงเนี่ย
อยากเป็นอยู่ครับ
อ๋อเยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะเปิดเพลงดังใช่ไหมคะ
เพลงดัง
ค่ายนี้ดังมากเลยนะคะกกแต้นะคะ
ไปแล้วเดินทางต่อครับ
เดินทางต่อนะคะ อาจารย์นี่มาหาทีมงานข้างนอก เชิญค่ะเชิญค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับผลงานเพลงใหม่ครับแสดงอาการเมกะพิซิตครับจอห์นนี่มิวสิกครับเร็วๆนี้แน่นะครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะเชิญค่ะมารีบปิดประตูให้
นี่ไอ้จอบเห็นเราบอกพระเอก
เห็นแล้ว
อ๋อโอเค
เห็นแล้วค่ะเดี๋ยวรีบปิดประตูให้นะคะเชิญค่ะ แน่นไหมเนี่ยแน่นไหมเนี่ยอันนี้ทีมงานเรานะคะ ตอนนี้เราได้บรรยากาศแล้วนะคะเราได้สถานที่ถ่ายทำแล้วนะคะนี่คือพระเอกของเรานะคะนี่
พระเอกชุดเสื้อตัวไหน เสื้อแบบบ้านๆเลยวะ
อาจารย์นี่กำลังบอกให้อันพระเอกหาเปลี่ยนชุดนะคะ
ยืมได้หน่อย ไปให้ได้หน่อยยืม
33
น้องๆหางเกงให้ เยี่ยนกันขาดแบบนี้ไม่บอก ส่งขาสั่น
เอาเปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเหมือนใจเลย
33 ถ่ายออกช่องเลย
ถอดเลยช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ถอดเลยค่ะถอดเลยค่ะ
อะไรผมมึนอยู่เลย
นี่ค่ะกำลังสืบเปลี่ยนชุดกันอยู่นะคะ
ส่งกีฬาอะไรด้วย
นะคะพระเอกไปเล่นะคะของเราบรรยากาศค่ะ
วันนั้นไอ้ที่ไหนวะ
นี่นะคะทีมงานของเรานะคะ น้องแอนนากำลังหาชุดมานะคะกระเป๋าสัมภาระค่ะ กระเป๋าสัมภาระคนสวยของเรา
สามเดี๋ยวรถตู้เลื่อนไปจอดพรมเนี่ยน้อง เดี๋ยวเขาสิถอยกระบะคันนี้ออก
บรรยากาศนะคะ เอาสิเปลี่ยนเสื้อให้อันพระเอกดิ อัน น้องเล่นี่เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีได้ค่ะเด้อ
มันดีหลาย
นะคะ
หมายถึงว่าเก็บที่เราเลิก
ขนาดเรามาอยู่ในป่าในเขาออร่ายังออกเลยค่ะ
น่าจะได้ง่ายที่เรามองที่เรามองไป ยอดกับไปกับ
ดูสายตา มาดูสายตาทีมงานเรา
แอดต้องใช่ไหม ได้แบตไป
หาส่งให้น้องลาหาส่งให้
แบตหายไปไหนวะเนี่ย
พี่กางเกงเจ้าเจ้าเท่าไหร่
การอยู่หันนาเขียว
บ่กางเกงขาดขาสั่น
ขาดขาสั่นนะ
มาดูนางเอกของเราดีกว่านะคะ คนสวย
ผ้าถุงค่ะ
อ๋อใส่ผ้าถุงนะคะนี่ค่ะ แอนนาตัวเล็กมากเลยหนักเท่าไหร่คะเนี่ย
47 ค่ะ
47โอ้
ตัวน้อย
เล็กมากเลยอะจะเบื่อทำไมเนี่ยเขาซ้อมบทในปอบยามาอยู่ เบื่อพ่วงกับเหมือนกันเนี่ย เห็นสาวไม่ได้รีบถ่ายเลย
เรายิ้มแบบเมื่อกี้หนึ่งสองสาม
เก่งออกวะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปถ่าย TikTok กัน อะไรของพี่ลินเนี่ย
อะไรนะคะเชนจังจะถามอะไรนะ
น้องเรามีใส่อยู่แล้วก็จอยใช่
หนัก47หุ่นดีมากนะคะ น้องแอนนา ขอขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยค่ะ เด้อให้อันยืมสถานที่ไทยทำอันนี้คือที่อำเภอพระบุญทลิกบ่เหรอของนี่บุญทลิกหรือว่าสิรินธรอันนี้อยู่ในเขตอำเภอบุญทลิกด้วยค่ะเด้อขอบคุณเจ้าของบ้านมากเลยที่ให้ยืมสถานที่ถ่ายทำนะคะ ขาดเหลืออะไรหรือเปล่าคะขาดเหลืออะไรหรือเปล่าคะ
เราครับเรา
ค่ะนี่คือทีมงานของปลายนานะคะทีมงานของปลายนานะคะ
นางเอกแม่สุดยอดป่ะครับนางเอกครับ เป็นนักขาแห้งครับ
สุดยอด
จวดอีลี
ขาจริงนั่นเหรอคะ
นี่เรื่องหลัง
ค่ะ
ครับ เดินทางมาให้ทายนะฮะว่าเป็นสาวจังหวัดไหนนะครับกอไก่กรุงเทพขอไข่เชียงใหม่ คอควายพัทลุง และงองูบุรีรัมย์ครับ ใครตอบถูกรับเสื้อยืดมือปราบจอนนี่นะฮะ
จะตอบเลยเหรอ
ผมตอบได้วันนี้
น้องสวยมากเลยค่ะ น้องแอนนา
อุดรครับ
อะไรนะตอบว่าอะไรนะคะ
อุดรครับ
ไอ้บ่ได้เป็นหยังไอ้เก่งตะกอ
ตอนนี้ทีมงานเรากระดีกระด้ามากเลย เพราะว่ามีสาวสวยมาอยู่ใกล้นะคะ
พลังงานมีฮะปอสาวสวยแต่พลังงานมี
ยืนข้างไอ้ที่อยากบาดอ๋อไม่ได้น้องน้องมันใส่อย่างนั้นเนาะถุงอยู่อ๋อมีกางเกงอยู่แล้วนะ
โอ้
ออกอากาศครับก็สาธิตอีกประเดี๋ยวเอาเพลงอะไรคะเพลงอะไรคะแสดงอาการ
ตายแล้ว
ออกอาการ
แสดงอาการ
อ๋อภาษาไทยออกอาการ
ก่อน
เขาให้แสดงอาการไม่ใช่ออกอาการนะน้องเล่
ถามข่าว
แบบนี้กันออกไลฟ์ออกเยอะนะครับ
ผมจะเอาการมาให้
น้องแอนนาสวยค่ะ
ได้ยังไง
ครับมีการป่ะครับ
นี่ค่ะ บรรยากาศในกองถ่ายของเราวันนี้
มีไผมีมอไซค์วะไปหายืมเสือแบบบ้านๆนี่นะไม่ให้ผู้ชายใส่
สาธิตคือเงียบแท้คือเงียบแท้
เนี่ยเนี่ยแบบ
เออจอบ
มันก็ดีนะไง
เสือตัวนี้
กลับกันตอนไหนพวกเจ้า กินกันครับเขานอนกันตีใด
เกือบโมงทุ่ม
ตื่นทันที่น้องมื่อเนี่ยเนาะได้ข่าวว่าสาวสวยมาตื่นแต่เช้าแท้ปกติเที่ยงไปเอิ้นก็บ่ลุก FC มาหานี่บ่ลุกเด้
เงินข้าวสูบซ้ายแล้วเงิน สูบได้เลย โอเค
ใจเย็น ใจเย็น ใช่ครับใจเย็น บอดี้ซื้อ
เห็นว่า
หวนหวนเลย
ขนาดใส่ผ้าถุงก็ยังงามค่ะมึง มันสวย
คนงาม
เออเห็นมันกิน
เอออันไหนก็อันไหนก็
คนงามเนอะ
คนงาม
เปลี่ยนน้อง
ใครก็ยังงามไม่เห็น คนงามเนอะ
โอ้ยเข่าขากันดีขนาดค่ะ อาจารย์กล้วยส่งรูปอะไรมาเนาะโอเคจ้ะโอเคจ้ะ
ก็ยังไม่คุ้นกันเท่าไหร่นะครับก็คงอีกจักหน่อยกับสิคุณแน่นะครับ ฝากติดตามนางเอกของทาง ค่ายจอห์นนี่คนใหม่นะครับ เพลงใหม่นะครับเด้อนะครับเร็วๆนี้นะครับ ครับก็ ลอง กับผลงานนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะฮะต้องขอบคุณทางน้องปายนานะครับ ช่วงนี้ผมเบียกหลายงานหลาย ก็เลยให้ปายนาเป็นคนเขียนบทนะครับกำกับการแสดงให้นะฮะให้ทีมงานเสี่ยปุ๊เป็นโปรดิวเซอร์ให้ผมกับสาธิตมากวนหนาดางเลยสิครับ ผมว่าสาธิตว่าไปตีไก่กับมันอีกเรื่องคือรถตู้ว่า
ยังขีดหน้าเจ้ากับไอ้
Food and Drink ขาดไม่ได้นะครับ Food and Drink นะครับครับขอบคุณอาจารย์จางแทนผมกล้วยอาจารย์โจ้สักมะขามเปียกนะครับ นะครับไปหน้าคันพร้อมก็นั่นเลยเด้อ คันพร้อมกับ ซีนหนึ่ง take หนึ่งเลยนะครับ ส่วน
อันนี้ออกอาการ ซื้อเพลงเขาซื้อแสดงอาการหมอนี่ออกอาการ
ผมขอจองเลยว่า
จองไผ่จองไผ่
ฉากล่อเลยเนาะ
ชื่อเพลงแสดงอาการนะคะ แต่ว่าออกอาการกันเหลือเกินค่ะ
บรรยากาศเรียบๆง่ายๆครับกองถ่ายนะครับของทีมงานจอห์นนี่นะครับกอง ครับบรรยากาศง่ายๆ เอาบรรยากาศ
ให้เบิ่งบรรยากาศค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งนะครับ
ผมกระดูกเครื่องกัน
แค่ลูกครึ่งดิครึ่งอะไรคะครึ่งอะไร
ครึ่งยังวะ
เอาแล้วตันแล้ว
ครึ่งหยังครึ่งหยัง
ซ้อมบทก่อน
เดี๋ยวครับคิดมุกกันครับตอนนี้
โอ้ยจะพักกันออกอาการร้ายพวกเจ้าอ่ะ
มีกำลังใจในการทำงาน
เดี๋ยวมือแรกกินแทงพอค้ามให้กินนะพี่บัวได้มาค้ามให้กินไม่ได้
ซ้อมมาแอน
อ่ะค่ะ น้องๆเอวน้อยน้องมันเอว22บ่น่ะ
นี่ครับ
นัก
หายากเลยครับ location แบบแนวนี้ครับ เดี๋ยวตรงหน้าผมกับทางที่ห้าแบบนี้ก็บ่มีครับ มาทานดี
เอาพุ่งกลับเราขอเฟซอีกแล้ว
โอ้ยใจยูทูบเบอร์เลย
เฮ็ดหยังนะสอบเทศ
โอเค